สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครัวน้ำทิพย์ได้เมนู <coughs> ต้มยำไก่นะคะ ก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ ใส่ขนอลงไป1ก้อนนะคะ ตามด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ วันนี้เราจะต้มยำไก่ใส่เห็ดออรินจิชิมาจินะคะ หรือว่าเห็ดโคนญี่ปุ่นนั่นเอง เดี๋ยวหั่นพริกใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆจ้า เราก็จะมาใส่ไก่ลงไปเลย ใส่ ไก่นี่จะใช้ปีกบนแล้วก็ตับกึ้นนะคะ ต้มไก่แซ่บๆใส่ลงไปแล้วก็บ่ต้องคนเลยค่ะเพื่อนๆ ต้มยำไก่ ใส่เดี๋ยวหามะขามมา ใส่มะขามลงไปนิดนึง ก็ต้องให้แบบเปรี้ยวมาก ใส่มะขาม มะขามเปรี้ยว ต้มจนให้เดือดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกมาทอดเลย พริกทอด เฮ้ยตัวใส่สิแซ่บ ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยเลยค่ะ ต้มให้จนเดือด เฮ้ย ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ หอมแดงกับกระเทียมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่เห็ดนี่ อย่าไปหั่นก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลา แล้วก็พริกเผานะคะเพื่อนๆ ใส่พริกเผาลงไปด้วยนะ เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ความหอมนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อันนี้มะเขือเทศเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ช้อนฟอง มาชิมรสชาติหน่อยนะคะ เดือดพุดพุดพุดเลยค่ะ ลืมอะไรรู้ไหมลืมน้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่เราจะใส่ทีหลังนะ เค็มได้แล้ว พออีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเค็มนะ นิดนึง เมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่พริก กับมะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ตามด้วย ใบกระเพราค่ะ ตักผักซีไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้แซ่บแน่นอน แซ่บแซ่บทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บพอถึงสวง ชิม อร่อยแล้วอร่อยแล้ว ใส่น้ำมะนาวลงไป 1 กระบวย น้ำมะนาวนี้เราคั้นไว้นะคะ พี่จัด โอเค ซึ้งเลย แซ่บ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 จ้ะ เราจะมาคั่วพริก ยกลง ทอดพริกด้วยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ตามด้วยพริกแห้ง พริกแห้งกับกระเทียม คั่วให้หอม ก็ใส่ลงไป
ไม่กดน้ำไป
หอม เสร็จเรียบร้อย ต้มไก่ของเรา เม็ดนี้แตก ตักพร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟใส่จาน มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ต้มยำไก่ใส่เห็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ